เสียงเครื่องสีข้าวดังก้องกังวาน ราวกับสัตว์ร้ายแผดเสียงกลบทุกสรรพสิ่ง ท่ามกลางฝุ่นผงฟุ้งกระจาย และแสงแดดที่แผดเผาผิวหนัง ชาตรี ชายหนุ่มผิวสีแทน กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ กำลังแบกกระสอบข้าวสาร เดินทอดน่องไปตามลานตากข้าว ชาตรีเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ แม่ของเขานั้นแก่ชราแล้ว ทำงานหนักไม่ค่อยไหว ภาระทุกอย่างในบ้านจึงตกมาอยู่ที่บ่าของเขา ชาตรีไม่ได้เรียนหนังสือสูง เขาจึงต้องทำงานใช้แรงงาน แบกหามเป็นกรรมกร เพื่อแลกกับเงินเพียงน้อยนิด แต่เขานั้นก็ไม่เคยย่อท้อ เพราะเขารู้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ มีความหมายต่อชีวิตของแม่มาก ชาตรีทำงานให้มันไวๆหน่อย ข้าวต้องส่งลูกค้าเย็นนี้แล้วนะ นายทองหัวหน้าคนงานตะโกนลั่น ใบหน้าถมึงทึง น้ำเสียงเต็มไปด้วยอารมณ์ ชาตรีเงยหน้าขึ้นมอง เขาปาดเหงื่อที่ไหลเข้าตา ครับ นายทอง เขารับคำสั้นๆ แล้วรีบเร่งฝีเท้า นำกระสอบข้าวแต่ละใบที่หนักอึ้ง กดทับบนบ่าจนรู้สึกปวดหนึบ แต่เขาก็ยังคงกัดฟันทน ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา ร่างกายของชาตรีเริ่มอ่อนล้า ลมหายใจเริ่มติดขัด ขณะที่เขากำลังยกกระสอบข้าวสารใบใหญ่ จู่ๆกระสอบนั้นก็เกิดขาดขึ้น ข้าวสารสีขาวนวลร่วงหล่นกระจายพื้น ราวกับหิมะที่โปรยปราย เฮ้ย เสียงนายทองร้องดังลั่น ใบหน้าแดงกล่ำด้วยความโกรธ แกทำอะไรลงไปเนี่ย ไอ้ชาตรี ชาตรีหน้าซีดเผือด รีบทรุดตัวลงกวาดข้าวสารที่หล่นเกลื่อน หัวใจเขาเต้นระส่ำ ผมขอโทษครับนายทอง กระสอบมันเก่าแล้ว มันถึงขาด ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจก็ต้องโดนหักเงินนะ นี่แกทำข้าวสารเสียหายไปตั้งเยอะ นายทองตวาดลั่น เสียงดังก้องไปทั่วลานตากข้าว แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะครับนาย ชาตรีพยายามอธิบาย น้ำเสียงสั่นเครือ ข้าไม่สนหรอก เอ็งต้องรับผิดชอบ นายทองพูดจบก็เดินสะบัดหน้าจากไป ทิ้งให้ชาตรีนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ตรงนั้น ชาตรีมองนายทองด้วยความรู้สึกคับแค้นใจ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโดนลงโทษ ทั้งที่ไม่ได้ทำผิด น้ำตาแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจเอ่อคลอเบ้า แต่ก็ไม่ได้ไหลออกมา เขาต้องเข้มแข็ง ต้องอดทน เพื่อแม่เพื่อชีวิตของเขาเอง เขาค่อยๆกอบโกยข้าวสารขึ้นมา พยายามเก็บให้ได้มากที่สุด แม้จะรู้ว่ามันคงจะไม่กลับมาเต็มกระสอบเหมือนเดิมแล้ว แต่เขาก็พยายาม เพราะมันหมายถึงเงินและหมายถึงชีวิตของเขา ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา ชาตรียังคงนั่งก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ทั้งน้อยใจ เสียใจ และโกรธแค้น เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร แต่เขาก็จะต่อสู้ไปอย่างไม่ย่อท้อ แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมาที่หน้าต่างร้านขายของชำ ตกกระทบใบหน้าหวาน หญิงนางหนึ่งชื่อว่าเมตตา ลูกสาวคนเดียวของเจ้าของร้าน เธอกำลังจัดเรียงสินค้าบนชั้นวางอย่างขมักเขม้น มือบางหยิบจับสินค้าอย่างทนุถนอม ดวงตากลมโตสอดส่องหาความเรียบร้อย เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังกรุ้งกริ้ง เป็นสัญญาณว่ามีลูกค้าเข้ามา เมตตาเงยหน้าขึ้น ส่งยิ้มหวานให้แก่ยาย ยายปิ่น หญิงชราที่หลังค่อม ร่างกายซูบผอม ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย หนู ข้าวสารที่สั่งไว้มาส่งหรือยังจ๊ะ ยายปิ่นเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า ยังเลยจ้ะยาย กำลังจะให้ชาตรีไปเอาที่โรงสีพอดีเลยจ้ะ เมตตาตอบ งั้น ยายฝากด้วยนะหลาน ยายจะรอนะ ยายปิ่นพูดจบก็เดินคอตกออกจากร้านไป เมตตามองตามยายปิ่นด้วยความสงสาร ยายปิ่นเป็นคนแก่ที่น่าสงสาร เธอไม่มีญาติพี่น้อง เธออาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมเล็กๆปลายนา ชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรน ไม่นานนัก ชาตรีก็เดินเข้ามาในร้าน ใบหน้าก็ไม่สู้ดี เขาดูอิดโรย เหมือนคนแบกโลกเอาไว้ทั้งใบ ชาตรี เป็นอะไรไปอ่ะ ทำไมหน้าตาไม่ค่อยดีเลย เมตตาเอ่ยถามด้วยความห่วงใย วันนี้ข้าซวยอ่ะ วันนี้ข้ารู้สึกซวยมากเลยพี่เมตตา กระสอบข้าวข้าขาด แล้วข้าวมันก็หกออกมา นายทองก็เลยหักเงิน ชาตรีตอบเสียงอ่อย โธ่ น่าสงสารจริง แล้วจะพอใช้ไหมเนี่ย เมตตาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกเห็นอกเห็นใจ เธอรู้ดีว่าชาตรีนั้นต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูแม่ที่แก่ชรา คงไม่พอหรอกครับพี่ ยังไงข้าก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงแม่อยู่ดี ชาตรีตอบ แม้จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่เขาก็ไม่ยอมย่อท้อ ถ้าไม่พอก็บอกพี่นะ พี่พอจะช่วยได้ เมตตาพูดด้วยความจริงใจ เธอรู้สึกสงสารชาตรีมาก อยากช่วยเหลือ เท่าที่เธอจะทำได้ ขอบคุณนะครับพี่เมตตา ชาตรีรู้สึกอบอุ่นหัวใจ แม้เขาจะไม่ได้ร่ำรวย แต่เขาก็ยังโชคดีที่มีคนคอยห่วงใย เมตตาหยิบถุงข้าวสารใบใหญ่ ส่งให้ชาตรี นี่นะ พี่ฝากเอาไปให้ยายปิ่น แล้วก็นี่ด้วยจ้ะ เธอหยิบขนมกับนมกล่องใส่ถุงเพิ่มลงไปด้วย อันเนี้ยเอาไปกินนะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะ ขอบคุณครับพี่เมตตา ชาตรีรับถุงข้าวสารมา รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเมตตา เมตตายิ้มหวานให้ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ พี่เต็มใจช่วย ชาตรีมองเมตตาด้วยแววตาที่ชื่นชม เธอช่างเป็นคนสวยทั้งกายและใจ เขาโชคดีจริงๆ ที่มีเธอเป็นพี่สาว เขาเดินออกจากร้าน มุ่งหน้าไปยังกระท่อมของยายปิ่น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้ม แสงสุดท้ายของวันส่องกระทบใบหน้าของชาตรี ขับให้เห็นรอยยิ้มบางๆ แม้ชีวิตเขาจะยากลำบาก แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ เพราะเขารู้ว่ายังมีคนที่รักและหวังดีกับเขาอยู่ ภายในบ้านหลังใหญ่โตตกแต่งอย่างหรูหรา เสี่ยกำพลเจ้าของโรงสี เขานั่งเอนกายอยู่บนโซฟาหนังอย่างสบายอารมณ์ มือข้างหนึ่งก็ถือแก้วราคาแพง มืออีกข้างก็ลูบไล้สร้อยทองเส้นโต ดวงตาหรี่เล็กจ้องมองไปยังโทรทัศน์จอใหญ่ แต่ดูเหมือนความสนใจของเขาไม่ได้อยู่ที่รายการเลย หากแต่จมอยู่ในภวังค์แห่งความคิด นายทอง หัวหน้าคนงานเดินเข้ามาหาด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลน ใบหน้าเขาซีดเผือด เหงื่อผุดขึ้นมาเต็มไรผม มีอะไรหรือทอง ทำไมหน้าตาตื่นอย่างนั้นล่ะ เสียกำพลถามอย่างไม่สบอารมณ์ ดวงตาคมกริบจ้องมองนายทอง ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ คือ ผมมีเรื่องจะรายงานครับเสี่ย นายทองตอบเสียงสั่น ว่ามา เสี่ยกำพลกระดกน้ำสีอัมพันธ์เข้าปาก เสียงเรียบนิ่งแต่แฝงไปด้วยความน่ากลัว ผมแอบเอาข้าวสารเก่าของเรามาผสมกับข้าวใหม่ เพื่อลดต้นทุน แล้วก็ขายในราคาเดิมครับ นายทองรายงานเสียงเบาหวิว แล้วไงล่ะ เสี่ยกำพลถามเสียงเรียบ ไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ผมกลัวว่าเรื่องมันจะแดงขึ้นมาครับ ลูกน้องในโรงสีก็เริ่มสงสัยกันแล้วด้วย ฮึ เรื่องแค่นี้เอ็งก็กลัว เสี่ยกำพลหัวเราะร่า เสียงเย็นยะเยือก จำไว้นะ ถ้ามีใครถาม ก็บอกไปว่าเป็นคำสั่งของข้า เข้าใจใช่ไหม ครับนาย นายทองรับคำเสียงอ่อย ไอ้พวกชาวบ้านโง่เง่าน่ะ มันไม่มีทางรู้หรอก เสี่ยกำพลหัวเราะอย่างสะใจ ดวงตาเป็นประกายเจ้าเล่ห์ เขาคิดว่าตัวเองนั้นฉลาดมาก สามารถหลอกลวงชาวบ้านได้ แต่เขาก็หารู้ไม่ว่า ความจริงไม่มีวันปิดบังได้ตลอดไป เสี่ยกำพลเป็นคนเห็นแก่ตัว ละโมบโลภมากและโหดเหี้ยม เขาทำทุกอย่างเพื่อเงิน แม้กระทั่งเอาเปรียบชาวบ้าน เขาไม่เคยสนใจว่าใครจะเดือดร้อน ขอแค่ตัวเองนั้นร่ำรวย เขาก็พอใจแล้ว นายทองเป็นลูกน้องคนสนิทของเสี่ยกำพล เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ คอยหาผลประโยชน์ใส่ตัว และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเอาใจเจ้านาย แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ผิดก็ตาม ข่าวการผสมข้าวสารเก่าแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ราวกับไฟลามทุ่ง ชาวบ้านต่างพากันไม่พอใจ โกรธแค้นและรู้สึกว่าถูกหลอกลวง เสี่ยกำพลนี่มันเห็นแก่ได้จริงๆ หลอกขายข้าวสารเก่าให้พวกเรา ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ลุงสมชาย ชายวัยกลางคนร่างกายกำยำ บ่นพึมพำใบหน้าถมึงทึง ฉันกินข้าวของมันแล้วท้องเสียตั้งหลายวันแน่ ป้าสำลี หญิงวัยกลางคนผิวคล้ำพูดขึ้น พวกเราต้องไปทวงความยุติธรรมแล้วนะ ชาวบ้านต่างพากันเห็นด้วย พวกเขารวมตัวกันเดินขบวนไปยังบ้านของเสี่ยกำพล เพื่อขอคำอธิบาย พวกแกมาทำอะไรกัน ออกไปให้พ้นเลยนะ เสี่ยกำพลตวาดลั่น เมื่อเห็นชาวบ้านจำนวนหนึ่งมายืนอยู่ที่หน้าบ้านของตน ใบหน้าบ่งบอกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน เสี่ยกำพล ทำไมถึงเอาข้าวเก่ามาขายให้พวกเรา ลุงสมชายเป็นตัวแทนชาวบ้านถาม เขาถามอย่างเสียงเข้ม พวกแกมีหลักฐานอะไรมากล่าวหาข้าว่าข้าขายข้าวสารเก่า เสี่ยกำพลถามกลับ ทำสีหน้าไม่รู้ไม่ชี้ พวกเรารู้มาจากนายทอง ไอ้ทองหรือ เสี่ยกำพลหันไปมองหน้านายทองด้วยสายตาที่ดุร้าย นายทองหน้าซีดเผือดตัวสั่นเทิม ผมขอโทษครับเสี่ย ผมจำเป็นต้องบอก นายทองพูดเสียงสั่น แกมันไอ้คนทรยศ เสี่ยกำพลตวาดลั่น ข้าไม่เคยสั่งให้เอ็งเอาข้าวสารเก่ามาผสม เอ็งทำไปเพราะเอ็งอยากได้เงินใช่ไหม เสี่ยกำพลโยนความผิดให้นายทอง ผม คือว่าผม นายทองพูดอะไรไม่ออก น้ำเสียงตะกุกตะกัก พอได้แล้วเสี่ยกำพล เลิกแก้ตัวเสียทีเถอะ ชาตรีที่ยืนอยู่ท่ามกลางชาวบ้านพูดขึ้น เสียงดังฟังชัด แกอีกคนไม่อยากแกตายใช่ไหม เสี่ยกำพลชี้หน้าด่า ผมรู้ความจริงแล้วครับ เพราะผมเห็นนายทองแอบเอาข้าวสารเก่ามาผสมตั้งแต่แรกแล้ว เอาแล้วแกเห็นทำไมแกถึงไม่มาบอกข้าล่ะ เสี่ยกำพลเอ่ยถาม ผมกลัวครับ ชาตรีตอบไปตามตรง แต่ตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วครับ เพราะผมรู้แล้วว่าความซื่อสัตย์สำคัญกว่า ผมยอมตายดีกว่าอยู่แบบหลอกลวงชาวบ้าน ชาตรีพูดอย่างกล้าหาญองอาจ เมตตาที่ยืนอยู่ข้างๆ มองชาตรีด้วยความชื่นชม พี่ภูมิใจในตัวเธอนะ ชาตรีได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกซาบซึ้งใจ ชาวบ้านต่างพากันปรบมือให้แก่ความกล้าหาญของชาตรีและประณามเสี่ยกำพลกับนายทอง ในที่สุดเสี่ยกำพลและนายทองก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ทั้งสองคนเป็นตัวแทนของคนชั่วที่ไม่เคยคิดถึงความทุกข์ของคนอื่น พวกเขาเชื่อว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งความสุข แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่อยู่ที่ความดีความซื่อสัตย์และการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น เส้นทางของคนดีกับคนชั่วแตกต่างกัน สุดท้ายแล้วคนชั่วก็จะได้รับผลที่ตัวเองก่อ ส่วนคนดีนั้นก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน นี่คือสัจธรรมของชีวิตที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้